แขนขาที่สำคัญของประยุทธ์จันทร์โอชาในการสืบทอดอำนาจคือสว250 คนนั่นเองค่ะ
ที่เป็นการประกาศสถาปนายืนยันว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชน นั่นก็คือประชาชนต้องมาแสดงออกอย่างพร้อมเพรียงกันบอกว่าไม่เอารัฐธรรมนูญ 60 ขอทำใหม่ทั้งฉบับและเป็นการทำใหม่แบบไม่มีเงื่อนไขข้อจำกัดใดๆเลย
แจกขันแจกอะไรเขาก็เอาขันไปทำอะไรเอาไปตักน้ำเอาไปรดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่มันเป็นประโยชน์อะ ถ้าเลือกตั้งทำไม่ได้
นะครับกำนันนะครับตอนนี้ทราบว่ากำนันทราบแล้วนะฮะว่ารู้ตัวแล้วว่าตัวเองพลาดตรงจุดไหนนะแต่ยังไม่มีสัญญาณชัดเจนของกำนันว่าจะแก้ไขปัญหาของตัวเองและกลุ่มกปปส.อย่างไร แต่อย่างไรก็ตามกลุ่มกปปส.ส่วนหนึ่ง ได้ออกมาร่วมกับจตุพรพรหมพันธ์และในการเคลื่อนไหวขับไล่พลเอกประยุทธ์ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนไว้นะครับว่าการดำเนินคดีกับกลุ่มกปปส.เป็นหลักคิดที่ ผิดนะครับและจะสร้างปัญหาตามมาการเคลื่อนไหวของกลุ่มที่รวมทั้งแกนนำกปปส.แกนนำกลุ่มเสื้อเหลืองคงเป็นตัวสะท้อน นะครับว่าหลักมันเดินถูกหรือมันเดินผิด สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ สิ่งที่น่าสนใจฮะ ก็เป็นประเด็นหลายประเด็นเลยโดยเฉพาะเรื่องราวของเหตุการณ์ที่มีการแจ้งจับจตุพรพรหมพันธ์นะตามมาตรา 112 เรื่องของการแปรพัก นะครับแล้วก็เป็นวันครบรอบของพรรคประชาธิปัตย์การแปรพักของกำนันมันเกิดอะไรขึ้น การเมืองจะไปอย่างไรผ่านวันที่ 6 นะครับซึ่ง 6 เมษายนวันจักรีมาได้ ประเทศจะเป็นอย่างไรต่อไป ไปดูในเชิงปรากฏการณ์แล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และกระบวนการสังเคราะห์กันครับ
พรรคพลังประชารัฐสงกรานต์เขาแจกขันกันนะคะขันของพลเอกประวิตรนะคะพรรคภูมิใจไทยจะแจกอะไร
โอ้ภูมิใจไทยแจกขันมาตั้งนานแล้วหนูเป็น10 ปีแล้วแจก
แต่
ขันแจกปฏิทินแจกอะไรตั้ง
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี2 ปีก่อนเนี่ยมันก็มีการแจกขันลักษณะแบบนี้ของคุณทักษิณ
แต่ช่วงนั้นมันเลือกตั้งหนูมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ช่วงนี้มันยังไม่มีเลือกตั้งอะไรนี่ แจก แจกขันแจกอะไรเขาก็เอาขันไปทำอะไรเอาไปตักน้ำเอาไปรดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่มันเป็นประโยชน์อะ ถ้าเลือกตั้งทำไม่ได้ถ้าอยู่ในระหว่างมีพรกเลือกตั้งทำไม่ได้แต่ที่ถ้าเป็น เรื่องปกติใช่ไหม ผมสมมติช่วงนี้ผมไปไหนผม อาจจะพกไอ้เขาเรียกอะไร แอลกอฮอล์ไปแล้วใส่ชื่อผมเนี่ยไปให้กับ หัวคะแนนผมไปให้กับคนที่เลือกตั้งพรรคภูมิใจไทยทำไมมันก็เป็นสิทธิ์ของผมอยู่แล้ว
สงกรานต์เล่นน้ำไม่ได้แจกขันไปนี่ประชาชนจะเอาไปทำ
นี่ก็หาเรื่องจนได้เอาแล้วต้องอาบน้ำไหมเล่นน้ำไม่ได้เนี่ย ต้องอาบน้ำไหม ใช่ไหม
หรือว่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าเป็นของขวัญชิ้นแรก
ขันนี่ทำอะไรได้ปากบ้วนปาก แดดร้อน ใช่ไหมเอามาราดตัวราดมันแป้งจริงๆเลย แล้วคนที่ให้ไปอ้าวเขาก็ต้อง เป็นเรื่องของพรรคเขาก็ต้องใส่ชื่อพรรคไปเป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรนะครับ นี่นี่ก็ในเสื้อพรรคเหมือนกัน
อันนี้เป็นชื่อลุงป้อมเลยนะคะ
ไม่ใช่เฉพาะเราใส่
ชื่อพลเอก
เอาก็ลุงป้อมเป็นหัวหน้าพรรค ของผมก็มีชื่ออนุทินเต็มไปหมดอะใช่ไหม
ผมมาเพื่อเรียกร้อง ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะชนะสงคราม โปรดวินิจฉัยและพิจารณาการกระทำของคุณจตุพรคืนวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาที่พาดพิงไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ว่ามีความผิดเกี่ยวกับมาตรา 112 หรือไม่ และที่ผ่านมาผมก็ร้องทุกข์กล่าวโทษอย่างนี้มาตลอดและก็เป็นพยานในกรณีมาตรา 112 มาตลอดเป็นอย่างนี้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้และวันนี้ครับ
แต่โดยส่วนตัวที่เรามองว่าอาจจะเข้าข่าย
คุณจตุพรสามารถที่จะพูดเรื่องมาตรา 112 ได้ แต่ไม่สมควรที่จะนำ สถาบันเข้ามาเกี่ยวข้อง ในเรื่องของเรื่องใดๆก็ตามเพราะการชุมนุมตรงนี้เป็นการชุมนุมทางด้านการเมือง แต่ถ้าพูดถึงเรื่องมาตรา 112 หรือพูดถึงพระท่านนายกรัฐมนตรีหรือพูดถึงบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามนะครับสามารถกระทำได้แต่ไม่สมควรที่จะนำสถาบันลงมาแปดเปื้อน
เป็นเรื่องสำคัญมาก แล้วคนที่ปิดหูปิดตาเราตลอดเวลานั่นก็คือประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองค่ะ เขาปิดบังความจริงตรงนี้ไม่ยอมขยายความจริงตรงนี้ เขาพยายามทำทุกวิถีทางค่ะ ให้เขาอยู่ในอำนาจนี้อย่างยาวนานที่สุด และดูไม่แปดเปื้อนที่สุด แต่ ความไม่ชอบธรรมของเขา ยังไงเขาก็ปกปิดไม่มิดหรอกค่ะอย่างที่พวกเราได้เห็นกัน ตั้งแต่คุณประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่มาตั้งแต่คสช.ตั้งแต่รัฐประหารเข้ามาตั้งแต่ได้รับเลือกตั้งจากการ เลือกตั้งแบบ เราในฐานะประชาชนยังไม่มีสิทธิ์เลือกนายกเลยนะคะแต่สวมีสิทธิ์ค่ะ เขาได้เข้ามาเป็นนายกด้วยอำนาจที่เขาวางไว้เอง รัฐธรรมนูญ 60 ที่คุณมีชัยร่างนั้น กำหนดแขนขาไว้อยู่ท่อนหนึ่งที่สำคัญมากเป็นมือของประยุทธ์สำคัญมากๆเลยค่ะนั่นก็คือสว250 คนสว250 คนนี้เราได้เลือกไหมคะ และเขาอยู่ๆมาได้ยังไงคะ นั่นแหละค่ะประยุทธ์เป็นคนเอามาค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้น แขนขาที่สำคัญของประยุทธ์จันทร์โอชาในการสืบทอดอำนาจคือสว250 คนนั่นเองค่ะ
เอาเรื่องแรกก่อนนะครับว่ารัฐธรรมนูญที่พวกเรารู้จักกันเนี่ยมันคืออะไร นะครับในภาษาฝรั่งเนี่ยรัฐธรรมนูญมันคือ constitution ใช่ไหมครับไอ้คำคำนี้รากศัพท์ของมันคือมันมาจากคำว่า co บวก institute co เนี่ยในภาษาอังกฤษคือแปลว่าร่วมกัน institute แปลว่าก่อตั้ง ดังนั้น constitution มันจะต้องเกิดจากการที่ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดนั้นเนี่ยมาร่วมกันก่อตั้ง นะครับดังนั้นเวลาเราจะใช้รัฐธรรมนูญหรือ constitution ลักษณะของมันคือจะต้องเป็นฉันทามติร่วมกันของคนทั้งประเทศอย่างแน่นอน แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่ารัฐธรรมนูญ 4 ฉบับหลังของเราตั้งแต่มีการรัฐประหาร 19 กันยายน 49 เรามีรัฐธรรมนูญชั่วคราว 49 เรามีรัฐธรรมนูญ 50 มีรัฐธรรมนูญชั่วคราว 57 และมีรัฐธรรมนูญ 60 ทั้ง 4 ฉบับนี้มันไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่ผ่านฉันทามติจากพี่น้องประชาชน มันเป็นรัฐธรรมนูญที่เกิดจากการยึดอำนาจ แล้วคนที่เข้าไปมีอำนาจก็เข้าไปเขียนกติกา และเวลาเขียนกติกาก็คือเขียนเพื่อให้เขาอยู่ในอำนาจได้ต่อไป เขียนกติกาเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามของเขาไม่ได้เข้ามามีอำนาจ หรือถ้าเข้ามามีอำนาจเขาจะมีระบบกลไกเข้าไปกำจัดเตะออกไปอีก นะครับดังนั้นคุณสมบัติของรัฐธรรมนูญ 4 ฉบับหลังของประเทศไทยมันจึงไม่สามารถเป็นรัฐธรรมนูญได้เพราะมันไม่เคยผ่านฉันทามติจากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ พูดง่ายๆก็คือว่าคนเขียนรัฐธรรมนูญ 4 ฉบับหลังเนี่ยเป็นการเขียนในลักษณะเอาแต่ได้ เขียนในลักษณะที่คิดว่าตัวเองจะชนะตลอดกาล เขียนในลักษณะที่ว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะกลายเป็นเสียงข้างน้อยเลย เขียนในลักษณะที่ว่าเราจะอยู่ในอำนาจต่อไปเรื่อยๆรัฐธรรมนูญแบบนี้ไม่มีวันสร้างความปรองดองของคนในชาติได้อย่างแน่นอน นะครับดังนั้นเราจะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นว่าเราเริ่มต้นทำรัฐธรรมนูญได้อย่างไร เมื่อสักครู่นี้ผมพูดอยู่ในห้องว่ามันมีอยู่3ช่องทาง ไอช่องทางแรกเนี่ย ที่เป็นการประกาศสถาปนายืนยันว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชน นั่นก็คือประชาชนต้องมาแสดงออกอย่างพร้อมเพรียงกันบอกว่าไม่เอารัฐธรรมนูญ 60 ขอทำใหม่ทั้งฉบับและเป็นการทำใหม่แบบไม่มีเงื่อนไขข้อจำกัดใดๆเลย ดังนั้นทุกฝักฝ่ายได้ประโยชน์จากการแก้แบบนี้แน่ นะครับสิ่งที่เราเสนอตอนนี้ก็เพื่อรณรงค์เอาไว้ล่วงหน้า แต่ถามผมว่าผมอยากทำใหม่ทั้งฉบับไหม ผมเชื่อว่าหลายคนในที่นี้นะครับรวมทั้งพวกเรา Resolution เรายืนยันว่าเราอยากทำใหม่ทั้งฉบับแต่การรณรงค์ตอนนี้คือเอา4ประเด็นหลักนี้ก่อน นะครับแล้วถ้ามุมจังหวะในทางการเมืองมันไปจนถึงขนาดที่บอกว่า ทำใหม่ทั้งฉบับ นะครับใครจะไปรู้ครับว่าผมก็มีร่างทั้งฉบับอยู่ในกระเป๋าอยู่ ผมก็มีทุกเวอร์ชันนะ ผมก็มีร่างรัฐธรรมนูญทุกเวอร์ชันครับเวอร์ชันแบบเส้นทางที่หนึ่งที่ผมพูดผมก็มีอยู่ในกระเป๋า ไอเวอร์ชันแบบเส้นทางที่สองผมก็มีอยู่ในกระเป๋า เวอร์ชันแบบเส้นทางที่สามก็เปิดให้ดูวันนี้ดังนั้นตอนนี้มันรณรงค์แบบเส้นทางที่สามก็เอาอันนี้ออกจากกระเป๋าก่อนแต่ถ้าวันไหนสถานการณ์ทางการเมืองถึงแบบที่หนึ่งเมื่อไหร่ว่าเราอยากเลิกรัฐธรรมนูญ 60 ไปสู่รัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับที่ปราศจากเงื่อนไขใดๆประชาชนในฐานะผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญต้องกำหนดด้วยตัวเองถ้าถึงวันนั้นเมื่อไหร่ผมก็มีอีกหนึ่งฉบับมาให้ดู อยากเชิญชวนอยู่ผมก็พูดอยู่หลายครั้งในรายการก็พูดว่าอย่าปล่อยภาระอันนี้ให้กับเยาวชนคนหนุ่มสาวที่เขาออกไปเรียกร้องผ่านการชุมนุม แต่เรื่องเหล่านี้ทุกคนช่วยกันได้ถ้าเห็นว่าจำเป็นต้องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้รักษาประชาธิปไตยและรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ไปพร้อมๆกันเนี่ย นักวิชาการปัญญาชนต้องช่วยสื่อมวลชนต้องพูด ประชาชนคนทั่วไปต้องพูดแม้กระทั่งฝ่ายอนุรักษ์นิยม Royalist ที่มีเหตุมีผลเห็นความจำเป็นของเรื่องนี้ก็ต้องช่วยกันออกมาพูด เรื่องใหญ่ขนาดนี้ปล่อยให้เป็นภาระอันหนักอึ้งกับน้องๆเยาวชนที่ออกไปชุมนุมเรียกร้องอย่างเดียวไม่พอ ในส่วนตัวของผมสิ่งที่ผมทำได้ทุกวันนี้คืออะไร ท่าน ถ้าลองติดตามรายการของผมผมก็จะนำเสนอเรื่องนี้เพราะผมเล็งเห็นว่าต้องพูดเรื่องนี้ให้ประชาชน ที่เขายังไม่เห็นด้วยเห็นด้วยให้ได้
กตินะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่า
กลับมาติดตามบรรยากาศนะครับที่
อ้าว โครงการประชาธิปไตยปกติไม่เห็นดีเลยเนี่ยเห็นไหมนักการเมืองเข้ามาประกาศนโยบายอีก4 ปีเดี๋ยวมันก็เปลี่ยน
ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับวันนี้ ที่กลุ่ม Resolution นะครับผมมา
ไม่จริงนะคะ
kick off นะครับแคมเปญของการ
เรามีตัวอย่างนโยบาย
เข้าชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับผมเพื่อรื้อระบอบประยุทธ์นะครับ
หลายนโยบายในอดีตที่ ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนรัฐบาลแล้วนโยบายนั้นก็ยังคงอยู่
โดยกลุ่ม Resolution นะครับเป็นการรวมตัวของ 4 องค์กรนะครับก็คือ
บางนโยบายกลายเป็นสิทธิของประชาชน
คณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ
เพราะว่าประชาชน
กลุ่มรัฐธรรมนูญก้าวหน้านะครับแล้วก็
ชอบประชาชนเห็นว่าได้ ประโยชน์มากตัวอย่างนโยบายเหล่านี้นะคะอย่างเช่นนโยบายเรียนฟรี
ไอลอนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับผมประธานคณะก้าวหน้าก็เดินทางมาร่วมด้วยนะครับผมแล้วก็
นโยบาย 30บาท หรือแม้แต่หลายอย่างนะคะที่วันนี้เป็นสิทธิแล้วเช่นสิทธิในการลาคลอด 90 วันของผู้หญิง ก็มาจากการรณรงค์เรียกร้องอันนี้มาจากการเรียกร้อง
แน่นอนในส่วนของ ร่างในส่วนของการเข้าชื่อข้างนอกแบบที่ Resolution กำลังทำอยู่ ในฐานะพรรคก้าวไกลที่เป็นส่วนหนึ่งของ Resolution นะครับเราสนับสนุนแน่นอนเราสนับสนุนกระบวนการของภาคประชาชน ดังนั้นเนี่ยบรรยากาศมันจะคู่ขนานกันไปนะครับถ้าในสภาไม่มีน้ำยาพอ ก็จะเจอกับพลังของประชาชนในการที่จะผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
น้องประชาชนทั้งหลาย เมื่อสักครู่นี้ มีการสื่อสารกันผิดพลาดแต่ ตอนนี้เราเข้าใจดีแล้วครับตรงกันว่าเราช่วยกันไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และผมเคยพูดทุกเวทีตลอดมาว่า อาชีวะเราหลายสถาบัน หยุดตีกันจับมือกัน แล้วมันสู้เคียงข้างประชาชน แล้วผมมีคำมั่นสัญญาตลอดว่าอาชีวะจะไม่มีวันหันหลังให้กับพี่น้องประชาชน
ว่านี่นะครับรัฐธรรมนูญปี 60 มันคือพินัยกรรม ที่มอบไว้ให้แก่พลเอกประยุทธ์ ตราบใดที่เราไม่มีวันแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60 ได้ ประยุทธ์ก็ยังอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป แต่ถ้าประยุทธ์ออกวันใดเราจะได้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนทันที ผมเรียนกับพี่น้องว่า หลายคนพยายามบอกว่า ทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้ ผมบอกว่าผมเองเห็นปัญหาแล้วว่า ความจริงประวัติศาสตร์มันมีอยู่ทั้งโลก เวลาคนที่ต้องการฉวยโอกาสได้ประโยชน์จากทุกฝ่าย มันก็ต้มทุกฝ่าย วันนี้ก็เช่นเดียวกัน ฝ่ายประชาธิปไตยก็ถูกต้ม ทุกฝ่ายก็ถูกต้ม เพราะผลลัพธ์สุดท้ายประยุทธ์ยังได้ประโยชน์สูงสุดอยู่ดี ผมบอกกับพี่น้องตั้งแต่เมื่อวานนี้จนกระทั่งบัดนี้ว่า ถ้าตราบใดเรายังรู้ไม่ทันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เราก็จะตกเป็นเครื่องมืออย่างนี้ ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยนะครับก็บอกว่าโน่นก็มีปัญหานี่ก็มีปัญหา มันมีปัญหาแม้กระทั่งเกาหลีฝ่ายประชาธิปไตยเราเนี่ย แต่ผลลัพธ์สุดท้าย คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในตำแหน่งต่อไป คนอย่างประยุทธ์เป็นนายกมาแล้ว7 ปี และจะเป็นต่ออีก6 ปี เป็นนายกคนเดียวที่ครองตำแหน่งติดต่อกันยาวนานมากที่สุด
ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าวันที่ 6 เมษายนนะครับเป็นวันครบรอบ2พรรคการเมืองพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาธิปัตย์ นะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็จะสร้างคนรุ่นใหม่เดินหน้าทางการเมืองต่อไปนะฮะคุณจุรินทร์บอกว่าเขาเป็นคนรุ่นกลาง นะครับเรื่องของการแจกขันนะของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะครับเรื่องของกำนัน นะฮะก็เป็นที่พูดถึงกันนะฮะ การแจกขัน นะของพลเอกประวิตรเนี่ยก็มีการพูดกันว่าการแจกขันมันถูกหรือผิด มันจะเป็นอย่างไรเรื่องการแจกขันของพลเอกประวิตร นะครับจะส่งผลทำให้มีการยุบพรรคพลังประชารัฐหรือไม่เพราะก่อนหน้านี้นะยุคของทักษิณนะฮะหลังจากที่หลบหนีไปก็มีการแจกขันนะครับหลังช่วงการรัฐประหาร นะครับซึ่งตอนนี้สถานการณ์โดยรวมม็อบของจตุพรพรหมพันธ์ก็ได้มีการเคลื่อนไหวออกมาม็อบเสื้อส้มของฝั่งของธนาธรก็จะมีการเคลื่อนไหวอีกระลอกหนึ่งวางเป้าไว้วันที่ 10 แต่ที่น่าสนใจมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะครับคณะนิติศาสตร์ก็จัดเวทีขับไล่พลเอกประยุทธ์ขึ้นมา หลังจากที่ ปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับตอนแรกก็จะจัดที่บริเวณ สวนศิลปะหอศิลปะแต่ปรากฏว่าไม่ได้จัด ต่อมาก็ทราบว่ามีการจัดที่ม.ธรรมศาสตร์ เกิดขึ้นนะฮะเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญก็มีการเดินหน้าที่จะแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราสถานการณ์ทางการเมืองนะฮะจริงๆแล้ววันที่ 6 มันควรจะหนัก แต่ทำไมมันเบาลงกลยุทธ์ นะครับในการต่อสู้ของรัฐบาลเขาเดินอย่างไรทำให้สถานการณ์วันนี้ควรจะเป็นจุดเริ่มต้นของความรุนแรงกลับเริ่มดีขึ้นแต่ มันยังไม่จบแค่นี้ครับ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับ รัฐบาลเดินหน้ากวาดล้าง นะครับก่อนวันที่ 6 เมษายน การกวาดล้างก็คือเล่นงานจับกลุ่มแกนนำที่อยู่บริเวณติดประชิดทำเนียบรัฐบาล แกนนำคนอื่นๆฮะศาลไม่ให้ประกันตัวนะครับถึงแม้ว่าจะมีการขอหลายต่อหลายรอบโตโต้ นะครับออกมาจากห้องขังโดนข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรก็ปรากฏว่าถูกตำรวจกาฬสินธุ์แจ้งข้อกล่าวหาและศาลไม่ให้ประกันตัวตามมาตรา 112 ก็เข้าคุกทันทีเลย นะครับสถานการณ์ก็เข้มงวดนะมากขึ้น หนักขึ้น นะครับแต่ก็ตามในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองรัฐบาลสามารถผ่านวันที่ 6 เมษายนไปได้ไม่ตั้งรับเดินรุกผมเรียนไว้แล้วนะฮะตั้งรับไม่ได้ใครเดินเกมเดินหมากก่อนคนนั้นชนะอย่างไรก็ตามในเชิงงานสังเคราะห์ หลังจากวันที่ 6 เมษายนเป็นต้นไปนะครับจำไว้ให้ดีนะครับในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองสถานการณ์ทางการเมืองจะหนัก และรุนแรงมากขึ้นตอนนี้เราคงเห็นนะครับการใช้ที่ม.ธรรมศาสตร์เป็นจุดเป้าหมายในการขับไล่พลเอกประยุทธ์ เราคงเห็นการเคลื่อนไหวของจตุพรพรหมพันธ์ที่มีการรวมสีกันของคนทุกๆสี นะครับซึ่งที่ผ่านมามีแกนนำที่เคยขึ้นเวทีของกปปส.แกนนำเสื้อเหลือง อย่าง ไทยกรพลสุวรรณ นะครับแล้วก็แกนนำ เรื่องของญาติพฤษภาธมิฬนะปี 35 ก็มีการเคลื่อนไหวพี่พิภพธงชัยซึ่งเป็นแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย นะครับก็มีการเคลื่อนไหวสนับสนุนม็อบกลุ่มนี้ นะครับขณะเดียวกันม็อบถึงแม้ว่าจะแตกคอกันบ้างแต่ก็พยายามรวมกลุ่มให้เป็นกลุ่มเป้าหมายเดียวกันในการเคลื่อนขับไล่พลเอกประยุทธ์ นะครับขณะเดียวกันจตุพรพรหมพันธ์ก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา 112 เหตุการณ์อย่างนี้มันจะเป็นยังไงล่ะ นะครับกำนันนะครับตอนนี้ทราบว่ากำนันทราบแล้วนะว่ารู้ตัวแล้วว่าตัวเองพลาดตรงจุดไหนนะแต่ยังไม่มีสัญญาณชัดเจนของกำนันว่าจะแก้ไขปัญหาของตัวเองและกลุ่มกปปส.อย่างไร แต่อย่างไรก็ตามกลุ่มกปปส.ส่วนหนึ่ง ได้ออกมาร่วมกับจตุพรพรหมพันธ์และในการเคลื่อนไหวขับไล่พลเอกประยุทธ์ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนไว้นะครับว่าการดำเนินคดีกับกลุ่มกปปส.เป็นหลักคิดที่ ผิดนะครับและจะสร้างปัญหาตามมาการเคลื่อนไหวของกลุ่มที่รวมทั้งแกนนำกปปส.แกนนำกลุ่มเสื้อเหลืองคงเป็นตัวสะท้อน นะครับว่าหลักมันเดินถูกหรือมันเดินผิด เรื่องของกำนันนะครับที่ตอนนี้นะครับแกนนำกปปส.โดนคดีกันหมดมีโทษจำคุกกันโดยส่วนใหญ่ ลูกกำนันก็ปรากฏว่าศาลฎีกาส่งให้มาทำการพิจารณาเรื่องการบุกป่าเขาแพง <coughs> นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งคำถามคือทำไมกำนันแปรพักทำไมกลุ่มสีต่างๆจึงเปลี่ยนท่าที ในเชิงงานสังเคราะห์และมันเกิดจากพลเอกประยุทธ์ นะครับไม่ใช่เฉพาะกลุ่ม ม็อบหรือกลุ่มมวลชนที่แบกเป็นกลุ่มต่างๆนะฮะตอนนี้หันไปอยู่ตรงข้ามกับพลเอกประยุทธ์เท่านั้น นะครับยังมี นะครับทหารด้วยกันเองรุ่นเดียวเพื่อนกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับจำนวนไม่น้อยเดียวทีเดียว นะครับก็เริ่ม ถอยห่างจากพลเอกประยุทธ์มากขึ้น นะครับสถานการณ์ทางการเมืองในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับจะหนักขึ้นนะผมเรียนย้ำหุ้นส่วนพ้นวันที่6เมษายนจะหนักในเดือนเมษา และจะหนักในเดือนพฤษภาคมการแตกหักอย่างเป็นทางการนะครับจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคม อย่างไรก็ตามในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองนะครับ <coughs> หลังจากพ้นวันจักรีแล้ววันฉัตรมงคลรัฐบาลต้องประคองสถานการณ์นะครับให้ผ่านวันดังกล่าวไปให้ได้แต่อย่างไรก็ตามผมย้ำนะฮะถ้าตั้งรับสถานการณ์จะวุ่นวายดูเหตุการณ์ปี 2552 เมษาจลาจลและเหตุการณ์ปี 53 พฤษภาทะเลเพลิงเป็นตัวอย่าง นะครับที่เกิดความวุ่นวายและเผากรุงเทพมหานครเกิดการจลาจลกลางกรุงเทพมหานครเกิดขึ้น ตอนนี้หลายเรื่องกำลังเกิดขึ้นซึ่งผมไม่สามารถจะพูดได้ในคลิปนะแต่ผมเรียนว่าสถานการณ์การเมืองมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย นะครับพลเอกประยุทธ์ก็คงงงเหมือนกันนะตอนนี้มันสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเริ่มน้อยลงนะครับแกนนำ นะครับตอนนี้แกนนำเด็กและเยาวชนโดยส่วนใหญ่ไปอยู่ที่ไหนฮะที่อ้างว่าเป็นเยาวชนเป็นผู้ใหญ่เด็กคนรุ่นใหม่21 คนอยู่ในคุกนะครับและที่เหลือนะกำลังทยอยเข้าคุกมีอีกหลายคนมีประมาณ13 คนนะ ที่มีโอกาสทยอยเข้าคุกนะขณะเดียวกันก็มีรายงานบอกจตุพรบอกว่าจะมีคนทยอยถูกปล่อยออกมาจากคุกนะฮะมากขึ้น นะครับถามผมว่ามันจะเป็นยังไงผมว่าคงยากอ่ะคงยากคงไม่ง่ายสถานการณ์ตอนนี้คงไม่ง่ายนะตอนนี้ก็มีการสัญญาว่าจะไม่โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่พูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์อีก ถ้าออกจากเรือนจำนะครับอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเขาจะได้รับการประกันตัวหรือไม่ได้รับการประกันตัว นะครับการรุกบุกตีขับไล่พลเอกประยุทธ์จะเกิดขึ้นหากได้รับการประกันตัวขึ้นมาก็ไม่ได้หมายว่าความว่าคดีของเขานั้นจะหมดลงไปสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากกรรมที่มันเกิดจากการกระทำ นะครับอย่างไรก็ตามถ้าพลเอกประยุทธ์แม่นยำในยุทธศาสตร์ก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้แต่ถ้าไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์ จบที่การเป็นทรราชแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราจะอยู่อย่างจงรักอย่างภักดีเป็นใต้ฝ่าธุลีชีวิตยอมพลีให้องค์เหนือกล้าวมหาวชิราลงกรณ์ให้คงอยู่คู่ชาติไทยเราได้เป็นร่มเงาเหล่าพระศกนิกรเป็นพ่อของแผ่นดิน ยอมเลือดรินหลังแม่ร่างถูกฝังกลบลึกลงดิน ถึงลมหายใจตั้งสิ้นเพียงแค่พ่อของแผ่นดินได้ยังคงอยู่ต่อไป ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลี พระบาทพระปกเกล้าชาวไทยพ่อเป็นศูนย์รวมใจพลังศรัทธายิ่งใหญ่เป็นร่มไทรแผ่นดิน จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดีเพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี ยอมเลือดรินหลังแม่ร่างถูกฝังกลบลึกลงดิน ถึงลมหายใจตั้งสิ้นเพียงแค่พ่อของแผ่นดินได้ยังคงอยู่ต่อไป ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลี พระบาทพระปกเกล้าชาวไทยพ่อเป็นศูนย์รวมใจพลังศรัทธายิ่งใหญ่เป็นร่มไทรแผ่นดิน จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี เราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี